สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง carcrafted วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังรอคอย นั่นก็คือ Massey Ferguson หรือ MF รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และกำลังสร้างกระแสแรงมากในตลาดประเทศไทย รถแทรกเตอร์สีแดงสดคันนี้ไม่ได้มาแค่สวยงามแต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่อย่างแท้จริง ถ้าใครพูดถึง Massey Ferguson หลายคนจะนึกถึงความทนทานความแข็งแรงและชื่อเสียงยาวนานในด้านเครื่องจักรการเกษตร และรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งงานไร่ งานนาและงานเกษตรกรรมเชิงพาณิชย์ทุกรูปแบบ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ ตัวรถมาในโทนสีแดงสดที่เป็นเอกลักษณ์ของ MF แต่สิ่งที่แตกต่างคือความเงางามแบบใหม่ ที่สะท้อนแสงได้ชัดเจนเหมือนรถโชว์รูมระดับพรีเมียม ตัวถังมีการปรับเส้นสายให้โค้งมนมากขึ้น ดูแข็งแรงแต่ทันสมัยไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมให้ความสว่างชัดในทุกสภาพแสงยางใหญ่และลึกเพิ่มการยึดเกาะที่ยอดเยี่ยมทำให้มั่นใจได้เวลาทำงานในพื้นที่ดินนุ่มหรือขรุขระ มาดูภายในกันบ้างครับห้องโดยสารของ Massey Ferguson สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเบาะนั่งแบบใหม่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้นั่งสบายแม้ทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง แผงควบคุมเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็ว รอบเครื่องจักรหรือการใช้เชื้อเพลิงพวงมาลัยบังคับเลี้ยวเบาและตอบสนองได้ดี ทำให้ผู้ขับควบคุมได้ง่ายขึ้น ในด้านเครื่องยนต์ Massey Ferguson สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังใหม่ที่ทั้งแรงและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม ใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปล่อยมลพิษน้อยลงแต่ยังคงมีกำลังเหลือเฟือสำหรับงานหนัก ไม่ว่าจะเป็นการไถนาการลากจูงหรือการยกอุปกรณ์การเกษตรต่างๆ จุดเด่นอีกอย่าง คือระบบเกียร์ที่นุ่มนวลและเปลี่ยนได้อย่างแม่นยำ ทำให้การทำงานไม่สะดุดและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิง สิ่งที่น่าสนใจคือ Massey Ferguson สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยี Smart Farming ที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบ จี พี เอส และอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆ เกษตรกรสามารถวางแผนการทำงานตรวจสอบพื้นที่หรือแม้แต่ควบคุมการทำงานบางส่วนได้ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ นี่คือการก้าวไปอีกระดับของการเกษตรสมัยใหม่ ที่ทำให้การทำงานมีความแม่นยำมากขึ้น ประหยัดเวลาและลดต้นทุนได้จริง ในด้านความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดาครับ Massey Ferguson สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบเบรกที่พัฒนาใหม่ทำงานได้อย่างมั่นใจแม้ในพื้นที่ลาดชัน หรือสภาพดินที่ลื่นระบบกันสั่นสะเทือนช่วยลดแรงกระแทกเวลาทำงานในพื้นที่ขรุขระทำให้ผู้ขับไม่เหนื่อยล้าและยังยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักรได้อีกด้วย สำหรับใครที่กังวลเรื่องการบำรุงรักษา ทาง MF ได้ออกแบบเครื่องยนต์และระบบต่างๆ ให้สามารถตรวจสอบได้ง่ายฝาครอบเครื่องยนต์สามารถเปิดได้กว้าง ทำให้การตรวจเช็คน้ำมันเครื่อง น้ำหล่อเย็น หรือการซ่อมบำรุงทั่วไปทำได้สะดวกขึ้น ศูนย์บริการและอะไหล่ของ Massey Ferguson ก็มีครอบคลุมทั่วประเทศไทย จึงไม่ต้องห่วงเรื่องการดูแลหลังการขาย เมื่อมองถึงการใช้งานจริงหลายคนที่ได้ทดลองใช้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Massey Ferguson สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกขับง่ายแข็งแรงและตอบสนองได้ดีสามารถทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่รู้สึกอึดอัด และที่สำคัญคือช่วยให้การทำเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับราคาจำหน่ายแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดที่แน่ชัด แต่คาดว่าจะอยู่ในระดับที่เกษตรกรไทยเข้าถึงได้ และคุ้มค่ากับเทคโนโลยีที่ได้รับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับคุณภาพความทนทานและบริการหลังการขายแล้วถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวแน่นอน สรุปแล้วครับ Massey Ferguson สองพันยี่สิบหก คือรถแทรกเตอร์ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแรง ความล้ำสมัยและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการยกระดับการทำงานให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมติดตามข่าวสารจากโชว์รูม Massey Ferguson ใกล้บ้านนะครับ เพราะรุ่นนี้กำลังมาแรงและอาจกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับเกษตรกรไทยในปี สองพันยี่สิบหก อย่างแน่นอน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง carcrafted ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์และเครื่องจักรใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆตลอดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ